เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่อยู่อยู่ จึ๊ก นี่ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆน้าๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็จะมาลองปักเบ็ดบริเวณแถวๆทุ่งนาอีกสักหนึ่งครั้งนะครับหลายคนก็จะทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้ผมปักเบ็ดก็คือไม่หมานเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ความเลยเออได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะที่ผ่านมาก็น่าจะได้ปลาช่อนไปตัวนะครับแล้วก็ปลาบู่อีกตัวหนึ่งแล้วก็ได้นกกระยางไปอีกสองตัวนั่นแหละเออมันก็จะสู้ในช่วงวันสิ้นปีวันขึ้นปีใหม่ที่ผมไปลงไอเนี่ยไอเบ็ดโฟมเบ็ดผูกตรงทุ่งบริเวณตรงนู้นนะครับอันนั้นคือหมานจริงเออได้ทั้งปลาไหลแล้วก็ได้ปลาช่อนไปบานเลยนะว่าปลาช่อนไซส์มันก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับแต่พูดง่ายๆคือก็ถือว่าหมานนั่นแหละเออแบบนั้นนะเหยื่อก็จะเป็นกระดี่ครับเจ้าเด็ดเจ้าเดิมของโปรดนกนะครับนกกระยางแล้วก็ไอเฮงด้วยแหละผมคิดว่าไอบริเวณตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าไปปักกลางทุ่งปัญหาเกิดแน่นกเพียบเลยตอนนี้ก็ จึ๊ก ไม่รู้ว่าจะอึดหรือเปล่านะครับเพราะว่าขังไม่ได้แค่สองวันนะแล้วก็ดักมาได้น้อยด้วยครับเนี่ยเห็นไหมก็จะลองเท่าที่เราได้ครับก็ถือว่ามาลองดูก่อนแล้วกันเอาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า เออมันเป็นเหมือนมีใครมาขุดอะไรไว้นะครับเนี่ยขุดเป็นร่องอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เป็นร่องเข้าไปในในถนนเนี่ยในถนนดินเนี่ยมาปักกันเลยนะครับปึ๊บ ดินเหนียวจริงไว้ตรงนี้เว้ยวิ่งดีไหมวะเนี่ยว่าขังได้แค่ประมาณวันสองวันเองไม่เกินสองวันประมาณนั้นนะครับนี่ครับแล้วผมก็จะลงนะครับบริเวณไอ้ตรงที่เป็นทุ่งนาแบบนี้ด้วยนะฝั่งที่ผมลงไปคันแรกเนี่ยมันเป็นเหมือนคูน้ำนะครับคูน้ำที่ว่ามัน มันเป็นแบบเนี้ยเออมันติดกับนาที่น้ำมันท่วมอยู่นะน้ำก็เลยจะเออล้นเข้าหากันอยู่นะครับไอ้ตรงเนี้ยครับตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาลงไปไม่เยอะลงไปน่าจะประมาณสักสามสิบหลังก็น่าจะได้แล้วมั้งหรือไม่ถึงก็ไม่รู้ก็เพราะว่าลูกปลากระดีที่ผมดักมาเนี่ยมันมีน้อยนะครับเนี่ย ลูกปลากระดีมันก็เหลือแค่นี้เองนะครับเนี่ยเห็นปะจะมีตัวที่ว่าอาการแย่แล้วไม่น่าจะรอดถ้าขังไว้เนี่ยไอ้พวกที่แบบว่าออกตัวสีเข้มๆดำๆอย่างเงี้ยถ้าไปปักก็คือตุยแน่นอนหรือว่าถ้าขังไว้ก็อาจจะตุยเหมือนกัน ปล่อยมันไปนะครับเนี่ยมีอยู่ประมาณสามตัวถ้าตัวซีดๆก็คือจะโอเคนะครับแต่ถ้าตัวดำๆเนี่ยอาการชักจะไม่ดีละ อ่ะเนี่ยตัวเข้มๆเนี่ยไปไปหมดก็ขอกลับเข้าบ้านแม่ยายก่อนครับผมเดี๋ยวประมาณสองทุ่มก็ค่อยมาว่างกันอีกรอบนะอ่ะนั่นดูนั่นโอ้โหกำลังจะขี่รถกลับ เออล่อไปแล้วตัวหนึ่งเลย แรงว่าดิ้นกระจายเลยเนี่ย ว่าน่าจะกัดแล้วมันสะบัดแล้วปลิวไปนะครับเนี่ยเดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ก็ใส่เหยื่อเสร็จแล้วนะ <laughs> ได้กลับสักทีครับผมเออตอนนี้ก็สองทุ่มหน่อยๆนะเดี๋ยวมาดูเบ็ดรอบแรกด้วยกันนะผม ดูซิว่าจะได้เรื่องไหมนะครับมอไซค์ก็จอดไว้นู่นแหละเพราะว่าขี้เกียจขี่เข้ามานะครับเมื่อเย็นขี่เข้ามาทีแล้วก็โอ้โห ภูขะชิบหายดูหลังแรกก่อน อันนี้เป็นยังไงเหรอ อืมพอดียังวิ่งอยู่ เนี่ย ตัวยัง วิ่งเลยเฮ้ย เออวิ่งหน่อยโอ้ ชิบหายถ้าไม่วิ่งแล้วไอ้ช่อนมันจะกินไหมเนี่ยเนี่ย อ่าวิ่ง ดูทรงแล้วจะแห้ววะเนี่ย นี่แผลไม่ลงไหมไหนวะเอานี่ นี่ก็วิ่งอยู่ เนี่ย ตัวยังก็ดี อ้าว เฮ้ย แข็งแล้วนี่อันเนี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนที่หลังเดินถือกระป๋องปลาชักเมื่อยวางนี่ก่อนก็แล้วกัน ปวดแขน <laughs> เนี่ยโครงเนี่ย เฮ้ย ยังไง อ่าโอเควิ่ง หืม เฮลโล แข็งไปแล้วไม่ใช่วิ่งแข็งนะครับตัวแข็งไปแล้ว อย่างว่าเรามีเวลาขังน้อยนะครับปลามันก็เลยแบบ ไม่อึดนะ อ่ะนี่อึดอยู่ วิ่งอยู่ โอ้โห เฮ้ยยังไงเนี่ยก็สรุปได้ว่าคืนนี้นะครับที่ยามเบ็ดรอบแรกนะก็คือเปล่านะครับผมยังไงก็จะไล่เปลี่ยนเหยื่อไอ้ไอ้หลังที่มันตุยก่อนนะครับก็น่าจะมีประมาณอยู่สามหลังนั่นแหละทำไมมันเป็นเยี่ยงนี้ทำเลก็ดีแต่ ปลาไม่ค่อยกัดเลยวะไม่กัดแปลกมาก เปลี่ยนใหม่แล้วขยันวิ่งเลยดิ เอาเฮ้ยวิ่งดิ โอเค เรื่อง นี้ผมจะปล่อยตัวประกันนะครับ เออปล่อยให้มันเป็นอิสระ เออขี้เกียจขังมันไว้แล้วนะโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาดูเบ็ดอีกรอบนึงคืนนี้ก็กลับไปนอนได้ครับผม <laughs> ก็เช้าแล้วเดี๋ยวมาดูเบ็ดกันอีกรอบนะครับรอบเช้านี้ดูซิว่ามันจะ work ไหมนะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่น่าจะ work อะอากาศเช้านี้ก็แลเย็นๆอยู่นะครับเนี่ย <laughs> ได้เรื่องไหม หลังแรกเป็นยังไง เรียบร้อยตุย <laughs> หลังที่สอง ตุย มันหนาวตายหรือมันอะไรวะปลากระดีเนี่ยฮะ เออแต่อากาศมันเย็นนะครับเย็นจริงๆตอนปีใหม่ยังไม่เย็นขนาดนี้เลยตอนแบบว่าช่วงสิ้นปีช่วงปีใหม่ อ่านี่ก็ยังวิ่งอยู่ โอ้ นั่นก็วิ่งอยู่เหมือนกัน เนี่ย อันนี้ตุยแล้ว โอ้โห เฮ้ย มันมีปลาไหมวะเนี่ย อ้าวอันนี้ตายแล้วน้ำมันลงหรือยังไงวะ โอ้ อาจจะเป็นไปได้ว่ามันไม่ได้เรื่องไม่ได้ความนะครับ ดูดิ ผมก็ ลงไว้น้อยเลย เกือบเลินเลย อ่าอันนั้นตุย อ่านี่อะไร สะบัดขึ้นมาอะไรอย่างนั้น ดูเลยโหตัวนี้วิ่งโคตรดีเลย <laughs> ยังไงเอ่ย ยังไงดี อืม ดูซิเนี่ย ดูนะ ไปลงเบ็ดโฟมดีกว่า ได้ลุ้นกว่าเยอะ นี่อะไรเนี่ย อะไร โอ้โห ในนานี่มีตัวนะเนี่ย อืม แต่มันกัดไม่ติดอะ ดูดิ รอยหญ้าพันมาเลยอะ จะได้ความไหมเนี่ย เออ เฮ้ย อะไรยึกยึกยึกวะ เฮ้ย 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 อยู่ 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 เฮ้ย เออ โอ้ย นึกว่าจะแห้วซะแล้ว เออ เดี๋ยวแป๊บนึง แน่นจังวะ ปักไว้โคตรแน่น เอาไปซุกอะไรเนี่ย อ้าว ชิบหายแล้ว งานเข้าแล้ว หัวไปซุกกิ่งไม้ กิ่งไม้เลยวะ เอ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง เออ หลุดแล้ว อืม อือหือ ว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้วนะเนี่ย โอ้ย ยังชั่วนะครับ เออ ถือว่ายัง ยังไม่แห้วนะ พอสมส่วนอยู่นะครับ ก็คือเหมือนกึ่งไปทางอ้วนเลยแหละ ตัวอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับ แต่ก็ถือว่าทำปลาเค็มกำลังดีแล้วเนี่ย ไซส์เนี้ย เอ้ย กระสอบใส่ปลากูไม่ได้เอามาเลยวะ อ๋อ อยู่ที่มอไซค์ ขี้เกียจเดินไม่เอา เดี๋ยววางปลาไว้แถวนี้ก่อนก็ได้ ไม่ไปไหนหรอกมั้ง นอนนี้ก่อนนะมึง อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวมา แป๊บนึง เออ โอ้แว้นอยู่ <laughs> ต่อยสักตัวจะมีไหม แต่ยังว่าผมลงเบ็ดไว้น้อยมากเลยนะครับ อาจจะประมาณแค่ยี่สิบหลังมั้งเนี่ย ไม่ถึงสามสิบหลังด้วยซ้ำเนี่ย ไอ้เราก็นับผิด เฮ้ย อันนี้มันเหยื่อหายนี่ เออ อ้าว โอ้โห นี่กำลังแลนอยู่เลยเนี่ย ยังไงผมคิดว่าเดี๋ยวตรงบริเวณนี้ต้องมีแก้มือแน่นอนครับผม ไม่เป็นไรก็ถือว่ามาลองดูเชิงก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอ้ตรงบริเวณนี้ผมยังไม่เคยมาปักเบ็ดสักครั้งเลยนะ ผมเนี่ยก็ลงเบ็ดไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่หลังนะครับ ในมือผมเนี่ยที่ไปเก็บมาเมื่อกี้ยี่สิบสามนะ แล้วก็อันนี้ที่ติดปลานะครับ อีกหลังหนึ่งรวมกันก็เป็นยี่สิบสี่นะ ผมก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมเดินดูเบ็ดแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ ก็คือได้ลุ้นแค่นิดเดียว ได้แค่นี้ก็บุญหัวแล้วครับ เกือบแย่ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม ไปละ